นี่
มันล่ำอี้มันล่ำมันเหลือว่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วครับ วันนี้นี่ได้นี่มานี่นะครับปลาหมึกนะครับ วันนี้จะย่างนะครับจะย่างแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของครัวรัฐฉานเองนะครับมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมเอาละครับเครื่องปรุงก่อนนี่จะเป็นสูตรน้ำจิ้มนะครับผมมีน้ำตาลทรายขาวชูรส กระเทียม พริก ข้าวมิ้นแล้วก็ต้นหอมผักชีตามด้วยน้ำปลานะครับมีโหระพามะแตงให้กินกับนะครับ ดากชูแล้วก็มะทั่ว สลัด ผักสลัดครับแล้วก็ผักกาดขาวนะครับผมนี่ปลาหมึก เดี๋ยวเราไปเอาขี้ออกก่อนนะครับ เอาละครับนี่การหมักละไม่ได้ใส่อะไรนะใส่แต่ข้าวมิ้นนะครับนี่จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวมิ้นนี่จะ รับกินข้าว โอ้น้ำเยอะน้ำเยอะครับ ช่วยรับกินข้าว เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับหมักไว้ประมาณ5 นาทีนะครับ เอาละครับผ่านไปแล้ว5 นาที มาย่างปลาหมึกก่อนนะครับ เตาถ่าน โอ้ย นี่ นี่มันหอมนะครับนี่มิ้นทำคนเดียวนะครับ ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวไป นี่ น่ากินไหมครับ ครับผม เอาละ ระหว่างที่รอปลาหมึกสุกเราก็ไปทำน้ำจิ้มรอก่อนนะครับ รากผักชีนะครับ ไอ้ครับมันให้ปลาหมึกย่างครับนะ หมึกปลาผัดริ้วนี่ นี่แต่ นี่มันพริกกับนี่ กระเทียมนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่ขิงนะครับ ไม่ใส่ขิง กินกับ อันเนี้ยกินกับ ปลาหมึกไม่ใส่ขิงนะครับ ชี เอาละมานี่แหละครับ ก็ ใส่ชีลงไปโอ้ขาดมะนาวเดี๋ยวมะนาวครับเอาละครับนี่ลืมมะนาวด้วยนะครับมะนาว กินกับปลาหมึกนี่ใส่แซ่บๆเลยครับ มันจะได้อร่อยรสชาติจะได้กลมกรอบ กรอบอีกแล้วโคราชาน น้ำมันไม่ค่อยมีนะครับ ปรุงแล้วนะครับนี่ชูรสครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายขาวตามด้วยน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว นี่ แล้วก็รอปลาหมึกสุกอย่างเดียวนะครับเอาละครับมาลุกกันนะครับว่าสุกหรือยัง โอ้ไม่สุกแล้วครับ โอ้ไม่เดียว โอ้นี่แล้วก็ ร้อน โอ้เป็นการชิมแล้วนะครับเอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วกว่าจะได้กิน ดูข้าวหมกปลาหมึกย่าง ก่อนครับโขกก่อน ล้างคอก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ ปลาหมึก แค่นี้เลย จิ้มนี่ไม่ต้องหั่น อยากเข้าละ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชมอ้าวจุดนี้ลองแง่รู้นะครับ มันจะมีกลิ่นหอมของข้าวมิ้นนะครับที่เราหมักไปครับแล้วก็มาย่างไฟมีกลิ่นหอมอ้าวกินกับน้ำจิ้ม อร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม นี่ ของครัวรัฐฉานนะครับนี่ โชว์ครับ อร่อยครับ มาครับมาครับ กินจ้อมกัน กินด้วยกันครับ พี่น้องไตอยู่กันเลยเมืองเลยก็ เมืองเฮาเมืองไทยกินจ้อมกันครับ ย่างปลาหมึกกันว่าเฮาในมื้อนี้ แค่นั้น โหระพาครับ อร่อยครับ หนวดนะครับ หนวดปลาหมึก นี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ